อ้าว สวัสดีครับ
เชิญมาทำไมคะ
อ้าวก็วันนี้ว่าจะไลฟ์2 ทุ่มมีคน late ไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ
เพิ่งถึงบ้าน ฮะ
ทำอะไรครับ
กำลังจะข้าวขาหมู
หมูน่ากินจัง
หมายถึงข้าวเหรอ
มีอะไรนะครับ
หมายถึงข้าวเหรอ
หมายถึงพี่
หมายถึงข้าวหรืออะไรที่น่ากินพูดมาแต่ดีๆ
<laughs> หมายถึงพี่ไง
เออพูดดี
จะบอกว่าตั้งแต่กลับมาจากโรงเรียนอ่ะยังไม่เล่าให้ฟังเลย
เล่าอะไร
ยังไม่เล่าให้พี่แพรรี่ฟังเลย
เล่าเรื่อง
ก็ตั้งแต่กลับมาถึงโรงเรียนอ่ะตั้งแต่มาถึงบุรีรัมย์อ่ะ
เล่ามาสิเล่าอะไรอ่ะ
คนแสดงความยินดีคนแสดงความยินดียังไม่หยุดจนถึงวันนี้
เขาแกล้งพูดหรือเปล่า
เขาไม่แกล้งหรอกเขาตามจริง
อาจจะแกล้งพูดก็ได้นะ
ไหนแม่อยู่ไหมครับแม่อารมณ์อยู่ไหม
เนี่ย เดินไปข้างหลังแล้ว ฝนตกหนักมาก
เอาละครับ เอาทำไมที่นั่นฝนตกอ่ะ สวัสดีครับแม่
จ้า
คุยกับแม่เลยจะต้องการอะไรคุยกับแม่ไป
เฮ้ย คิดถึงฟอร์ดไหมแม่
ฮะ
คิดถึงฟอร์ดไหมครับ
แล้วก่อนแล้วคิดถึงแม่เปล่า
คิดถึงครับแม่คิดถึงฟอร์ดไหมล่ะหรือว่าคิดถึงคนไหนหรือเปล่า
แม่ไม่มีคิดถึงคนไหนเลย
<laughs> เอาจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยพูดอย่างนี้ฟอร์ดอยากจะขายทุเรียนให้ได้สัก200 ล้าน
แม่พูดเรื่องจริงไม่ได้โกหกฟอร์ดทำไมอ่ะ
<laughs> จริงเหรอครับอยากกินอะไรครับเดี๋ยวฟอร์ดจะซื้อไปฝาก
ไม่เคยพาใครมาบ้าง
ฮะ
อยากกินอะไรครับเดี๋ยวฟอร์ดจะซื้อไปฝาก
กินได้หมดที่เธอเอามา
โอเคได้เลยครับได้เลย เดี๋ยวไว้เจอกันเลยครับแม่
จบ
จ้า
ครับ
อะไรถามเหรอ
โอ้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากเลยอะ เนาะ เห็นไหมล่ะฟอร์ดเป็นลูกรัก
ฝนตก บุรีรัมย์ฝนไม่ตกเหรองง
ไม่ตกครับร้อนมาก
แม่ต้องแข็งแรงที่แม่จะได้อยู่กับเธอกันนานๆ
เฮ้ย
หืม
น่ารักมาก
อะไรเธอ
พี่แพรรี่น่ารักเหมือนแม่อารมณ์เลย
ทำไมยังใส่ชุดลูกเสืออยู่เลยอ่ะ
มีคนบอกว่าพี่ ก็รอไงครับ
ฮะ
<laughs> รอไงครับ
อันนั้นเขาเรียกชุดอันนั้นเขาเรียกชุดลูกเสือหรือชุดลูกแมว
ทำไมครับ
มันเหมือนลูกแมวอ่ะมันเหมือนลูกเสือ
เอาจริงเหรอ ก็ตอนเนี้ยไม่มีลูกเสือแล้วเพราะไม่ร้ายแล้วครับเพราะว่ามีแฟนแล้วไม่เจ้าชู้
ถอดเล็บแล้วเหรอ
ถอดเล็บแล้วครับนี่
เออเป็นเสือถอดเล็บแล้วซ่อนลายแล้วเป็นเสือซ่อนลาย
ทันมาก
แล้วผลไม้จะกินได้ป่ะ
คุณแม่น่ารักไม่ไหวเอ้ย
มะม่วง
น่ารักมากเลยเดี๋ยวคนชมแม่เลย
อ่าเอาน้ำ เอาน้ำกินข้าวยังล่ะ
ยังเลยนี่เมียนี่
อะไร
กระบับไก่
เหรอกระบับเหรอ
เด้วยด้วยใช่
ไปไหนมาเนี่ยทำไมเพิ่งกลับบ้าน
เย่ไปไหนมา
แอบไปทะเลถลายมาเหรอ
ทะเลไหนมาจากไหนก่อน พอเพิ่งไลฟ์สดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
พอเพิ่งไลฟ์สดเสร็จเมื่อกี้เนี่ย
แอบไปทะเลถลายที่ไหนมาหรือเปล่าแอบไปหา
ไปทะเลอะไรที่ไหนอะพอไลฟ์สดตั้ง2 ชั่วโมงเมื่อกี้ อุ๊ย
ขายเสื้อเหรอ
ใช่ครับก็รอคนบางคนอยู่
แล้วอะไรอยู่ข้างหลังไอ้นี่ล่ะอะไรอยู่ข้างหลังเก้าอี้อ่ะ
ตุ๊กตาที่พี่ซื้อให้อ่ะจำได้ไหม
ไม่ใช่ตรงเก้าอี้อ่ะ
ไหนอ๋อเข็มขัดเข็มขัด
เข็มขัดอะไรทำไมมันเหมือนรถเลย
เข็มขัดรถไงครับนี่ เข็มขัด
เออ
เท่ไหม
สรรหาเนาะ
ใช่ เท่ปะล่ะ
ไหลไข่เสื้อเราทุกคนที่ฉันลืมแล้วน้ำหมดพอดีแม่เขาชวนดิฉันไปซื้อน้ำซื้ออะไรดิฉันก็เลยแบบ
โอ้ยไม่บอกพอละนะพอเยอะแยะ
น้ำอะไร
น้ำดื่มไงที่วิรัมย์อ่ะเยอะแยะเลย
พูดให้มันดีๆนะ มาสองแง่สองงามนะ
ชลันดา อายแพ้เขาเออ
อะไรอ้ายแพ้เขาอะไร
ผู้หยีเซล
อ้ายแพ้เขา
อายแพ้เขาหรือเจ้าใจลำเอียง ครูในหมวดเซลน่ารักมากขนาดครูวิทูลยังเซลฟอร์ดเลย
มาก แต่ว่าไง
ไหนเห็นไปทำอะไรมานะโอ้ครูวิทูลอ่ะแกแบบไม่คิดว่าแกจะแบบโซเชียลเร็วขนาดนี้นะ
โอ้โหรูปนั้นคนไลค์ตั้ง300,000
โอ้โห เยอะมาก น่ารักมาก คนแบบแนวเต็มเลยอะ
แล้วไปหาอะไรกิน ไปหาอะไรกินอ่ะ ฮะ
อะไรนะครับ
แค่นั้นเราอิ่มเหรอ
ก็อิ่มอยู่นะผมว่า อืม
ทำไมมันอันเล็กจังอ่ะ
<laughs>
ทำไมกระบับบุรีรัมย์มันอันเล็กจัง
จริงเหรอมันเล็กเหรอ
อืม
มันก็พอตัวอยู่นะ
ขายหมดป่ะเสื้อ
หมดพอดีเลย
เหรอ
อืมใช่ครับ มาปล่อยราคาเบาๆวู้
ใคร อะไรอ่ะ
เฮ้ยของครับ
มีใครส่งอะไรให้
อะไรไม่รู้ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะใครส่งให้ฟอร์ดเหรอเมื่อกี้
ส่งอะไรอ่ะ ปลาวาฬเหรอ
ส่งอะไรอ่ะมอบความรักอ่ะ พี่อะไรอ่ะนี่ พี่ กุลอะไรอ่ะ
พี่คนนี้เขาส่งให้บ่อยอยู่เห็นจำโปรไฟล์เขาได้
ใช่เหรอครับขอบคุณมากครับ อุ้ย Amazing มากเอ้ยพี่ไม่ได้แพ้เหรอ
แพ้เลย
แพ้เหรอครับ
แพ้
อืม อืมอร่อยมาก
วันนี้ว่าจะวิ่ง
แล้ววิ่งตอนไหนอ่ะ
ดึกๆประมาณ5 ทุ่ม
อื้อหือออกกำลังกายดึกมากก่อนนอนแล้วตอนนั้นอ่ะ
ฝนตกแบบแรงมากจันทบุรี
เฮ้ยขอบคุณครับพี่ตาต้า ทำไมฝนตกแรงจังอ่ะ
ฝนตกลงทะเล
อ๋อฝนตกในทะเลเหรอ มีคนบอกว่า พี่แพรรี่เก่งมากเลย อะไรเนี่ย พี่แพรรี่เก่งมากเลย ทำให้น้องฟอร์ดขยันไปด้วยเลยนู่น
พิมพ์ไปเรื่อย
ฝนตกฟ้าร้องขาจันทบุรี
คิดถึงแฟนไหมกลับบ้านอ่ะ
คิดถึงดิเหงาเลยอ่ะ
ดี สมน้ำหน้า
เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์เนาะ เจอกันวันเสาร์ เดี๋ยวถ้าฟอร์ดบายเนี่ยเสร็จอ่ะเดี๋ยวไปหาแม่ที่จันทบุรี โอ้
ต้องมาหรอก
มันเหมือนด้วยว่ะเฮ้ยพี่แพรรี่ฟอร์ดขอถามนิดนึงได้ไหม
ทำไม
ถ้าสมมติว่าฟอร์ดบวชต้นเมษาฟอร์ดต้องใส่ผ้าเหลืองไปเลือกทหารไหมครับ
ก็ต้องใส่ไปจับ
โอ้ จริงเหรอ
ใช่
ก
อยู่ชุดไหนไปชุดนั้น
ไม่มีข้อยกเว้นค่ะ
จริงเหรอ
ไว้อะไรอ่ะอุ้ยโบ
ต้องใส่เลย
ไอ้ดูโบ
โอ้ได้เยอะจัง
เมื่อกี้ตัวเองยังชนะเลย
ได้เยอะจัง
เมื่อกี้ตัวเองชนะนะ
<laughs>
อยากให้คนอื่นบ้างสิทุกคนขอ25ดอก
ไม่เป็นไรฟอร์ดยอมแพ้ฟอร์ดยอมแพ้เพื่อคนที่รักเอ้ย
ทุกคนขอดอกกุหลาบ25 ดอก
เออนั่นแหละ
คนละดอกพอค่ะ
ปล่อยบวช
อืม
บวชที่วัน
บทกี่วันนะแม่ถาม
อืมเลย อะไรนะครับ
แม่ถามว่าบทกี่วันนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่าฝากพูดไปเดี๋ยวพี่เฟรดดี้ก็ว่าอีก เพราะเดี๋ยวเขาหาวันให้อยู่
หาไปเถอะแล้วแต่ความเชื่อใครความเชื่อมัน
อืมนั่งบินนะ
ฮะ
จะมาถือหมอนไหม
ไม่ไปหรอกไกล
อืม
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละ ตามนั้นแหละทุกคน ตามนั้นแหละ
ทำไมจะร้องไห้เหรอ
อุ้ยสวัสดีครับ
จะร้องไห้เหรอเศร้าเหรอ
ร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้เหรอ
เธอไม่มางานเขาอะ ก็เธอไม่มางานเขาอ่ะ
จะร้องไห้เหรอ
เดี๋ยวแม่ไปเอง
แต่แม่เขาบอกเดี๋ยวเขาไปเอง
อุ้ย ได้เลยอะแค่แม่มาฝอก็พอแล้วถ้าพี่แพรรี่ไม่มาแต่แม่มาฝอก็โอเคอยู่ แต่อย่างน้อยฝอก็มีแม่เป็น
แม่บอก เดี๋ยวไปถือให้
โอ้โห พออยากได้ของขวัญมากจัง เราห่างกัน1/4นะ
ให้ฉันชนะบ้างยังไม่ชนะเลย
แม่แพรรี่ พี่ครับมีคนบอกว่าให้แม่แพรรี่มาเป็นอุปัชฌาย์
ได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนเห็นพ่อมันจะบิน
สวัสดีครับพ่อ
เดี๋ยวมันจะพ่อมันจะบิน
พ่อจำฟอร์ดได้ไหมเนี่ย
โป้ยโป้ย พ่อเพิ่งอาบน้ำไง
พ่อจำฟอร์ดได้ไหม
ได้ดิไม่ได้ได้ไง
จริงเหรอครับ
พ่อเขาไม่ใช่ความจำสั้น
พี่แพรรี่เขาพา พี่แพรรี่เขาพาไปบ้านกี่คนแล้วครับ
เยอะนับไม่ถ้วนเลย
แม่ไม่ให้เอาพาใครมาแล้วแหละ
จริงเหรอแม่โกหกหรือเปล่าเนี่ย
แม่จะโกหกทำไมอ่ะ
อืม น่ารักมากพ่อแอบขำด้วย
ไม่โอเคแม่ก็ไม่ให้เอาใครมาล่ะ
น่ารักมากเลยน่าแม่น่ารักมากเลย
ได้ยินแม่พูดไหม
อะไรนะครับ
ได้ยินแม่พูดไหม
เมื่อกี้เหรอครับไม่ได้ยินแม่บอกว่าอะไรครับ
ได้ยินแม่พูดไหม แม่บอกว่าไม่โอเคก็ไม่ให้พามาแม่บอก
เนี่ย <laughs> น่ารักอ่ะแม่น่ารักมากเลย
นี่ขอบคุณค่ะ เขาชื่อพี่อะไรวะพี่คนเนี้ย
แม่รักน้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับของขวัญนะครับ ไม่เป็นไรครับแพ้เป็นพระครับเดี๋ยวก็บวชแล้วครับ อร่อยอ่ะ อืม
อย่าบวชใกล้วันสงกรานต์นะคนกลับบ้าน
แพรรี่ อะไรนะครับ
อย่าบวชใกล้สงกรานต์นะคนเขากลับบ้านรถติด
ได้ครับ น่ารักมีแต่คนดี
ให้มันต้นไปเลยอ่ะต้นเดือนไปเลย
โอ้โหเฮ้ยได้6,200เลยเหรอ
ใช่ก็คนมันสวยไง
มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าฟอร์ดหน้าตาน่ารักกว่าเดิมเยอะเลยจริงไหมอ่ะ
ฟิลเตอร์
อ้าว ไม่พี่เพรรี่ก็เจอฟอร์ดแล้วอ่ะแล้วคิดว่ายังไงบ้างอ่ะ
ก็น่ารักเหมือนเดิมแหละ อ้าวทำไม
อย่า อย่าอย่าขืน
เฮ้ย
พวกนี้มัน
ไหนไหนไหนที่เขาอีกแล้วไหนไหน ไอ้โก้อยู่ไหนมานี่เลย
เนี่ยแกพูดแกยังขืน
มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มานี่ มาตรงนี้
น่ารักเหมือนเดิม ก่อนจะไอ้นั่น
มาตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ ไหนไหนเอาพี่เขาทำไมเอาพี่เขาทำไม
พี่หมอเปล่า โอ้โห ไม่ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
พี่ชื่อพี่อะไรครับพี่คุณเหรอครับ โอ้โห
ใช่พี่คนนี้ส่งให้เยอะมากเลย
พี่เขาชื่ออะไรนะครับพี่คุณอะไรอ่ะ โอ้โหเยอะมากเลย
อาลีกบเกลื่อนเรื่องอะไรคะตีไอ้ปุ้ยไม่ให้ปุ้ยมันชอบเกเรเราต้องสอนมัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปุ้ยมันเกเรครับทุกคน
โอ้ยพี่คุณขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวพี่ว่าพี่คุณแล้วกัน
นางเกเรเราต้องตี
โอ้โห พี่ไม่ได้ดูดิ2,000 อ่ะ
ใช่ จะเป็นเทพ จะเป็นเทพกระส่งให้เยอะ
จริงเหรอ
ทุกคนขอของขวัญบ้าง
จริงเหรอครับ
ยังนี่ยัง
เขาเป็นเทพยังไงอ่ะพี่เวลี่เป็นเทพเขาเป็น อยู่บนฟ้าเหรอครับ
เทพ TikTok ไง ทุกคนขอของขวัญบ้าง
อ๋อเป็นเทพที่เต่าโอ้โหสุดยอด
สู้ผู้ชายไม่ได้เลยอ่ะ แม่แม่ช่วยหนูด้วย
โอ้ลูกอ้อนเยอะอ่ะ
แม่แม่หนูแพ้ผู้ชายค่ะ ดูเตี้ย
ขอบคุณครับพี่คุณ คุณใหม่หรือเปล่าคุณใหม่
ช่วยแพ้ ขอปลาวาฬสักตัวได้ไหมคะ
อะไรนะเขาบอกว่านะ ฟอร์ดเธอเป็น เนื้อหอม
อะไร
มีคนถามพี่แพรรี่อ่ะมีคนถามมาเมื่อกี้
ว่า
เขาถามมาว่า ตกลงเขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมอ่ะพี่ตอบให้ชื่นใจหน่อยสิ
เป็นพี่น้องมั้ง เป็นพี่น้องค่ะ
เอา อ๋อตอบเป็นทีเนาะเป็นยัง
เป็นพี่น้องกัน
โอ้
ไม่รู้อยู่
จบแล้ว
ก็รู้อยู่ยังจะถามอีก
จบแล้วเป็นพี่น้องจบเลย
มีคนบอกว่า
อืมนั่นแหละ
กินดังมากอีมินตาอย่าสารแนออกไปมึงมาดูทำหาอะไร มึงก็เอาอะไรอุดรูหูมึงไว้เต้ หรือไม่มึงก็เบาลำโพง
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
อ่ะ ก็มันชอบเอาความทุกข์มาใส่ให้คนอื่นทำไมอ่ะกินดังมึงรับไม่ได้มึงก็ไม่ต้องดูเต้ ดูทำไม
แม่บินเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะประวันมาแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับ อือหือ พี่คุณเหรอ
ทุกคนถ้าโอ้ไม่ได้แล้ว
โอ้โหอุ้ย
วันนี้มัน
อุ้ยประวานประวานประวานเอาเงี้ย
แรงมาก แรงมาก ทำไมผู้ชายได้ปลาวาฬล่ะ ทำไมผู้ชายได้ปลาวาฬน่ะ
โอ้โหพี่คุณน่ารักมากเลยอ่ะพี่คุณใหม่ครับพี่ขอบคุณมากครับ พี่เบลลี่อ่ะ ผมอยากรู้เรื่องไอ้นั่นอ่ะ
เรื่องอะไร
พี่เบลลี่เล่าให้ฟังหน่อย ขอเห็นพี่เบลลี่โพสต์พอดีอ่ะ
เรื่องอะไร อะไร
ได้นะได้เนาะเรื่องปลา
ปลาลูโม่ไง
เออตอนแรกอ่ะฟอร์ดไปอ่านนะฟอร์ดอินมาก
คนไทยมันชอบ
ฟอร์ดไปอ่านนะฟอร์ดอินมาก
คนไทยมันชอบขายดราม่า
คืออันนี้ฟอร์ดไม่รู้ ตอนแรกอะฟอร์ดไม่รู้ฟอร์ดก็อินมากพอไปอ่านฟอร์ดก็รู้สึกอุ้ยสงสารว่ะมาไกลมากแล้วทีเนี้ยฟอร์ดไปดูปุ๊บตัวแค่เนี้ยฟอร์ดก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยขึ้นมาได้ไงพอไปเจอพี่แวรี่โพสต์เท่านั้นแหละเออว่ะมันก็จริงนี่ว่ะ
มีคนไปตั้งชื่อให้มันด้วยว่าปลาลูโม่
เออนั่นแหละ
ก็น่าสงสารจริงแหละที่มันถูกพัดมาขึ้นมาแต่ว่ามันไม่ได้แบบมันเป็นปลาอยู่น้ำลึกแล้วมันตามันบอด มันไม่มันเป็นปลาน้ำลึกมันมองไม่เห็นแสง แล้วมันก็ต้องมีแสงไว้บนหัวเอาไว้ล่อเหยื่อ เข้าใจเปล่า
โอ้ยพี่ชูขอบคุณครับพี่ชู
อ๋อคะแนน
อุ้ยขาดลอยอ่ะ
คะแนน
ขาดลอย
มากอ่ะรับไม่ได้
ขาดลอยขาดลอย อ่ะพี่เวลลี่เล่าต่อเล่าต่อนิดนึงเล่าต่อนิดนึง
โอ้ยนั่นแหละไม่สนใจแล้วไม่เล่าแล้วขี้เกียจ สนใจแต่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ พอพักจบ
เอาอ่ะสนใจแล้วเนี่ย
ไม่เอาไปหาอ่านเอง
สนใจแล้วอ่ะสนใจแล้ว
พอ
ไม่พอยากรู้จากปากคนที่รักที่สุด อุ้ยพูดเยอะไม่ได้หรอ เดี๋ยวมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์
ทำไม
ไม่เขาไม่ให้พูดเยอะ
คนถ้าเขาจะพูดเขาก็พูดได้ทั้งนั้นแหละมันขึ้นอยู่กับว่าจริงใจหรือเปล่า
เขาไม่ให้พูดเยอะ อ่ะรักนะ
ถ้าคนไม่จริงใจเขาจะแบบพูดแบบชัด
รักนะ อุ้ย โอ้ย
แรงมาก
อุ้ยพี่คุณขอบคุณมากครับ
พี่คุณไม่ต้องมาช่องนี้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับพี่คุณ
พี่คุณไม่ต้องมาช่องนี้หล่อนไม่ต้องมาช่องฉันนะ
สะใจยิ่งนัก สะใจยิ่งนัก
หล่อนไม่ต้องมาช่องฉันแล้วนะ
อุ้ย <laughs>
ถ้าหล่อนมาช่องนี้ฉันจะเอาหล่อน
ลงหลุมเหรอ
ไปเปย์ให้ผู้ชายหมด
อุ้ยคุณน่ารักมาก
แพ้ผู้ชายอ่ะทุกคนงงมาก
นั่นแหละพี่มันก็ต้อง
เอา
เข้าใจอยู่แบบ เรื่องแบบเนี้ยมันสู้กันยากครับ
เมื่อกี้ตาเมื่อกี้แพ้จะโวยวาย
แล้วจะไปอันนี้เสร็จก็จะไปออกกำลังกายเลยเหรอครับ
บอกว่า5 ทุ่ม
โอ้โหกินน้ำแพงมาก กินน้ำแพงมากขวดนี้อย่างแพงเลย
มีแพงกว่านี้อีกค่ะแม่สิก็กินแต่น้ำแร่อย่างเดียวไม่เคยกินน้ำเปล่า
โอ้โห
ทำงานไปทำไมอ่ะไม่กินของดี
กินแต่น้ำ อันนี้ก็ดีแล้วเพราะว่า
ๆหาเองใช้
โหกินน้ำแพงมาก
หาเองใช้เองจบ
อ่ะขอใช้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ก็มาสิก็มาอยู่ด้วยสิ มาอยู่ด้วยสิคะ
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วครับขอห้อง
ใช่ไหม
แต่ว่าขอไม่นอนกระต๊อบได้ไหมอ่ะ
อย่าให้นอนตรงบ่อเดี๋ยวสร้างห้องที่บ่อให้
แต่ไม่นอนกระต๊อบนะ
เดี๋ยวมุงสังกะสีให้อ่ะอย่างดีหน่อย มุงสังกะสีให้ โอเคเปล่า
โอ้ ขอไม้ไผ่ก็ได้อะไม้ไผ่
เออดีขึ้นมานิดนึง
ได้ไหมไม้ไผ่ก็ได้อะแต่ขอแบบ
แถมพัดลม แถมพัดลมตัวใหญ่ให้ตัวหนึ่ง
ไม่มีแอร์เลยเหรอ
ไม่มีเปลืองไฟ
โอ้โห แย่เนาะ
ธรรมชาติ
แล้วขอต้องขนอะไรไปบ้างอะผ้าปูที่นอนฟูกอะไรเงี้ยเอาไปหมดเลยเหรอ
ไม่มีเสื่อให้มีเสื่อผืนหมอนใบ
โอ้โห เดี๋ยวไปงั้นเดี๋ยวขนไปเองดีกว่างั้นอ่ะ เดี๋ยวขนไปรถหนึ่ง แล้วพี่แพรรี่ก็ไปนอนด้วยอยู่ดีนั่นเห็นไหมล่ะ มีคนบอก
ไม่ไปจ้า มาเป็นบาริสต้า
เฮ้ ย
มาดูแลลูกน้องขายกับทำคาเฟ่
ขอห้องไลฟ์สดห้องหนึ่ง
ต้องทำอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้ว
โอเคได้เพราะว่าจะไปไลฟ์ขาย กาแฟ
กาแฟอะไร
กาแฟแพรรี่
ใช่นอนเฝ้าบ่อปลาให้ผู้ชายนอนเฝ้าบ่อปลาค่ะ
ได้ครับเพราะว่าปอเป็นคนชอบอยู่แล้วตกปลาอะไรเงี้ย ดี ชอบแบบออกไปหาปูหาอะไรเงี้ย ที่นั่นเป็นแหล่งอยู่แล้วครับแบบ
โอเคไหม กลางคืนนอนเฝ้าบ่อ
ที่นั่นเป็นแหล่งของแบบ อยากนอนเฝ้าเธอได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
พี่แพรรี่ฟอร์ดมีอะไรจะเล่าให้ฟัง
อยาก ว่า
ฟอร์ดยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลย วันที่ฟอร์ดโอ้โห
เขาไปช่อง
วันที่ฟอร์ด
นี้ทีนะพี่คนเนี้ย
โอ้โหเขาอู้เดียเขาเอ็นดูทั้งสองคนน่ารักมากเลยขอบคุณครับ
เอาว่ามาว่าไงเธอจะว่าอะไร
เออวันที่กลับไปอ่ะวันนั้นอ่ะ รู้ไหมทำไมฟอร์ดกลับมาแล้วฟอร์ดป่วย
เออทำไมอ่ะ
ฟอร์ดนั่งผิดที่
ทำไม
ฟอร์ดนอนไม่ได้เลยพี่แพรรี่คือฟอร์ดไปเลือกไอ้ที่นั่งของรถอ่ะไปเลือกหน้าสุดใช่ไหมครับแล้วเลือกหน้าสุดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวฟอร์ดทำให้ดูว่าฟอร์ดนั่งได้แค่ไหนคือที่ปกติฟอร์ดจะเอาขายืดออกไปได้ไกลเลยใช่ไหมแต่พอฟอร์ดไปเลือกหน้าสุดอ่ะฟอร์ดต้องนอนอย่างเงี้ย
นอนไม่หลับใช่ไหม
แล้วมันนอน ใช่นอนไม่หลับเลยแต่ฟอร์ดก็นอนแบบพยายามข่มตามันเปลี่ยนไม่ได้ครับฟอร์ดก็ถามเขาแล้วว่าพี่ครับมันมีที่ว่างไหมครับเขาก็บอกว่าโอ๊ยรถเต็มเลยค่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องนั่งมาแบบนั้นอ่ะจนถึงแล้วพอมาถึงเนี่ยมัน
เพลียดิ
ถึงตีห้าถึงตีห้าเสร็จปุ๊บฟอร์ดก็ตื่นตอนเรียนต่อไงมันก็เลยแบบเออสภาพแบบ
ไม่ได้ห่วงเรื่องอะไรนึกว่ากลัวว่ามันจะเป็นไอ้ที่หัวไปโขกมันไงกลัวมันจะ
ไม่ได้
กระทบ
แต่ใช่แล้วนอนไม่หลับอีกอย่างหนึ่งอ่ะหัวมันเจ็บหัวตอนที่มันไปชนหิน พอกลับมาแล้วมันก็เลยรู้สึกอุ้ยทำไมระบมวะเจ็บหัวอย่างเงี้ย
เขาก็เตือนแล้วว่าระวังนะคะระวังนะ
ดีนะ ก็ฟอร์ดมองไม่เห็นไง แล้วอันเนี้ยกลับมาพี่หมออ้ำก็เลยให้ไปซื้อไอ้นี่มาทาก็เลยค่อยยังชั่วให้ค่อยยังดีขึ้นอยู่
จะดีนะพี่หมออ้ำมันจะเป็นห่วง
แกเป็นห่วงแกโทรมาหาแกแบบเอ้ยฟอร์ดเป็นไงบ้างน้องอะไรอย่างเงี้ย
อันตราย
จริงครับน่ารักมาก
ยิ่งแบบ ยิ่งแบบเอออยู่แล้วทีเนี้ยเออไปใหญ่อีก <laughs> ยิ่งจะแบบว่าเอออยู่แล้วนะทุกคนแฟน
แหม แล้วฟอร์ดชนอยู่อ่ะคือเสื้อผ้าหลุดหมดแล้วอ่ะพี่เพชรยังอยากให้ถ่ายรูปอยู่ <laughs> เธอตรงนี้อีกนิดนึงเธอตรงนี้อีกนิดนึงโอ้ยวิกอะไรจะหลุดออกหมดแล้ว
เออยิ่งเออนางเออจริงนะทุกคนมาก่อน
โอ้ย
ยิ่ง
จริงแล้วฟอร์ดแบบฟอร์ดเป็นเอ๋อไปเลยอ่ะแบบรู้สึกแบบ ลอยลอยอ่ะวันนั้นกลับมาก็ลอยลอยอะไรเงี้ย แต่ก็สนุกอ่ะมีความสุขมากเวลาได้ไปหา
อุ้ยสวยมากขอบคุณค่ะ หนูต้องได้10,000 คะแนนเหมือนโอ้ย นาทีหนูชนะแค่6,000ลำเอียงมาก
เสียงสะท้อนเหรอ
มีผู้ชาย โอ้โห
หยอดเก่ง
ผู้ชายชนะที่เป็นหมื่นฝนตกค่ะฝนตก
น่ารักอ่ะ ไม่อะไรอ่ะหยอดเก่งมาก เห็นด้วยกับ
จะมาอยู่จันทร์หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวจะไปอยู่เดี๋ยวขออยู่ตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็จะไปอยู่จันทร์ยาวๆเลย
ไม่อยู่นั่นไปแหละ
ไม่จะไปอยู่เป็นช่วงเป็นช่วง
ยังมาชูหรอกอยู่ทำไม
ก็ไปอยู่จันทร์6 เดือนกลับมาอยู่กับแม่อีก3 เดือน6 หรือ 9แล้วก็ไปอยู่กับ ใครอีกทีเนี้ยเหลืออีก3 เดือนอ่ะ
เอออยู่กับใคร3 เดือนนะ
อีก3 เดือนอยู่กับใครเหรอทีเนี้ย
อยู่กับกิ๊กเหรอ
หนึ่งเดียว ไม่อยู่3 เดือนอยู่กับแม่พอ เพื่อนไม่ต้องอยู่หรอกอยู่กับพี่แพรรี่พออ่ะงั้นอยู่กลับมาหาแม่3 เดือน ไปหาพี่แพรรี่สัก6 เดือนแล้วกันที่เหลือแบบ
อืม
เที่ยว ทำงานเที่ยว
เออแล้วแต่
แต่ก็เที่ยวกับพี่นั่นแหละ พอจบมาผมก็ไม่มีใครแล้วเพื่อนก็มีแฟนกันหมดแล้ว เนาะ
แต่ก่อนจะมาอยู่ด้วยต้องมาแต่งงานก่อนนะไม่แต่งงานเข้าบ้านไม่ได้นะผิดผี
เอาต้องแต่งต้องฟอต้องเอาสินสอดเข้าไปขอเลยเหรอ
ใช่ต้องแต่งงานก่อนไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้มันผิดผี
เอาดี
จริง ต้องแต่งก่อนก่อนจะย้ายบ้านต้องแต่งก่อน
แล้วฟอจะเก็บเงินครบไหมเนี่ย
เก็บได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นแหละอ่ะเก็บได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เอาดีจริงนะ แค่ไหนแค่นั้น
มีแค่ไหนเทหน้าตักมาเลย
แล้วถ้าสมมุติฟอร์ดทำงานได้อย่างเงี้ยเงินก็คือต้องเป็นของแบบของเมียอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะกระเป๋าใครกระเป๋ามันสิแยก
เอาเหรอ
ไม่รวมก็เธอทำได้เงินเธอส่วนตัวเธอก็เงินเธอแยกค่ะ
โอเค ได้ งั้นถ้าสมมติฟอร์ดทำงานได้ก็เป็นให้ฟอร์ดใช้เลยใช่ไหม
ใช่
โอเคได้งั้นค่าแรงฟอร์ดได้เดือนเท่าไหร่เนี่ยเป็นบาเลต้า
เดี๋ยวดูก่อน ดูแล้วแต่ลูกค้า
อ่ะขอเดือน3,500พอ
โอเค
โอเคโอ้แม่รีบบอกโอเคเลย แม่แพงไปนะ3,500เขาอยู่กินกับเรานะ2,000 ก็เอาแล้ว
อุ้ย ขอบคุณครับ
ค่าขนม3,500พอ
จริงๆฟอร์ดไม่จริงๆฟอร์ดไม่ต้องการค่าข้าวค่าอะไรอย่างนี้เลยนะเพราะว่าแบบแม่อารมณ์เขาทำให้กินทุกวันอยู่แล้วอ่ะ ตื่นมาฟอร์ดก็มีแบบมีกุ้งมีอะไรกินหมดแล้วอ่ะ
ก็
ก็ถ้าเธอไม่จ่ายเงินเดือนแม่
พออยากกินอะไรลูก
ข้าวให้นะ
แม่บอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินเดือนก็ไม่มีเงินซื้อกับข้าวแม่บอก
<laughs> เฮ้ย
อะไรหรอ
ค่ากาแฟพอ
ไอ้ปุ้ยมันน่ารักมากเลยนะเรียกมันมาตีมันก็ยอมให้มาตีนะ
ขายกาแฟ เอ้ย ครูชลัน
เรียกมาตีก็
ครูชลัน
มันไม่หนีนะเวลาเรียกมันมาตีอ่ะ
น่ารักคู่นี้ กินปลาไปทุกมื้อ <laughs> พี่บอกว่ากินปลาทุกมื้อเลยเหรอ